ครับ
ครับผมเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ครึ่งเดือนครับเอ้ยเดือนครึ่งครับ
ก็ซ้อม <laughs> ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเกียรติเพชรครับ
อ่าก็อยู่แถวกรุงเทพนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้ที่นั่น
ก็มีวุฒิไกรครับแล้วก็ยอดภูผาครับ
อืมแล้วเพื่อพี่ๆน้องในค่ายเนาะช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
เจ็ดสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือเข่าในได้แล้ว
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอโจเซฟเนาะ
ครับ
เคยต่อยโจเซฟไหม
เคยที่นี่นะครับ
นานยังประมาณ
สามเดือน
อืมวันนั้นเป็นไง
ชนะ
อ๋อเคยชนะเขามาวันนั้นที่ชิงแชมป์ด้วยปะ
วันนั้น
หรือนอกรอบอ๋อนอกรอบก็เคยชนะเขามาเขามวยสไตล์
ไม่ชิงนอกรอบครับ ครับ เขาก็ฝีมือจังหวะฝีมือจัดจ้านอยู่ครับ
มาวันนี้มาเจอกันใหม่แต่วันนี้เรามาป้องกันแชมป์ปะ
ไม่ครับต่อยธรรมดาผมไม่ได้เป็นแชมป์แล้ว
หรือว่า ธรรมดา อ๋อก็คือต่อยธรรมดาเนาะ แล้วคิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ผมก็มั่นใจอยู่ครับ
อืมและล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ก็จูเซฟแล้วครับ
อ๋ออันนี้เลยให้เขามาแก้มือแต่วันนั้นต่อยร้อยเท่าไหร่วันนั้น
แล้วก็ ครับ ร้อยไม่ไม่สี่สี่ก็สี่สิบห้าจำไม่ได้ครับ
อ่าแต่วันนี้ต่อยร้อยสี่เจ็ด
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบครับ
เป็นไงบ้าง
เกินหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์ก็เดี๋ยวมาวิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ก็ ดีกว่าไฟต์ที่แล้วครับ
อืมสมบูรณ์แข็งแรงเลย
ครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
เกือบสองร้อยครับ
ร้อย คนจังหวัด
จันทบุรีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจครับจะเอาชัยชนะกับจันทบุรีให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องเจ็ดสีเนาะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม